สวัสดีครับท่านผู้ชมเมนูของเราอาหารแนะนำวันนี้ ก็จะเป็น ยำหมูยอใส่กุ้งครับท่านผู้ชม นี่ครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หอมนะฮะ หอมใหญ่นะครับท่านผู้ชมมะเขือเทศใบตั้งโอมะนาวครับท่านผู้ชม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น กุ้งสดตัวใหญ่ๆลวกแล้ว กับ ในส่วนของ หมูยอครับหมูยอเราก็ลวกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นพริกกับแครอทนะครับท่านผู้ชม นะนี่จะเป็นพริกตำเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่า เราจะยำกันยังไงทุกอย่างนี่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นะฮะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ภาชนะนะที่จะยำไว้เรียบร้อยแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวนะครับเรามาชมกันเลย นะฮะยำ นะครับ เราก็จะนำเอาในส่วนของ ผักครับลงก่อนอย่างเช่นหอมนี่ครับเอาหอมลงก่อน นี่ครับหอมนี่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมหอม แล้วก็ในส่วนของนี่ กับมะเขือเทศนะครับลงก่อนท่านผู้ชมนี่ ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชมนี่ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเอาแครอทกับพริกหยวกก่อนนี่ พริกหยวกลงไปเลยท่านผู้ชม นี่ครับแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพริกครับพริกตำเพิ่มความเผ็ดนะครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้ เราก็จะปรุงนะฮะ ครับ ส่วนผสมของต่างๆก็จะได้แล้วท่านผู้ชมครับนี่ครับ เราก็จะนำเอาน้ำปลาลงก่อนท่านผู้ชมครับนี่ครับ น้ำปลาลงนะครับ พอน้ำปลาลงเสร็จปุ๊บเราก็จะตามด้วย ในส่วนของน้ำตาลทราย พอประมาณก็ไม่ต้องเยอะนี่ครับท่านผู้ชม ใครชอบหวานก็เทนหวานนี่มะนาว บีบเลยครับท่านผู้ชม หนึ่งลูกนะครับ เราก็จะได้ส่วนผสมของตรงนี้ นะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนของ นำเอาพวกเนื้อนะครับเนื้อเครื่องเนื้อครับท่านผู้ชมเนื้อกุ้ง นะครับ แล้วก็หมูยอนี่ครับท่านผู้ชมครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับท่านผู้ชม คนให้เข้ากันเลยครับท่านผู้ชม ค่อยๆคนนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ยำเปรี้ยวนำครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนี่ครับ หลังจากนั้นเอาใบนี่ครับ เป็นใบตั้งโอ ใส่ลงไปเลย นะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เราก็จะได้ในส่วนของยำ นี่ครับยำหมูยอใส่กุ้งสดครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับหากชมคลิปนี้แล้วนะฮะ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูยำหมูยอ ใครที่อยากจะชมเมนูอาหารประเภทไหน สูตรยังไงครับท่านผู้ชมนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ให้การสนับสนุนตะลอนไปทั่วนะฮะรายการอาหารพากินพาเที่ยว ครับ ช่วยกด Subscribe นะฮะ และกดไลค์กดแชร์ให้ทางข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอขอบคุณมากครับ ครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับท่านที่ชมรายการของเรานะครับ ครับเท่านั้นแล้วครับเราก็จะทำการตักเสิร์ฟครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นอาหารของเราวันนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ เมนูของเรานะฮะยำหมูยอครับใส่กุ้งสด นะครับท่านผู้ชมครับ